สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 6 มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ 1. นายธีรวัฒน์เรือนทอง 2. นางสาวนภัสราพรขาวละอ 3. นางสาวจุฑามาศเพลงแดง 4. นาย arnon phandee และดิฉันนางสาวธารรัตน์ก้อนคำ
วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องแรงดันของน้ำค่ะ
วัตถุประสงค์ในการทดลองมีดังนี้ค่ะ 1. เพื่อศึกษาความดันของน้ำ 2. เพื่อศึกษาความหนาแน่นของน้ำ 3. เพื่อทดสอบระยะทางการไหลของน้ำในแต่ละแบบค่ะ อุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้ 1. ขวดน้ำพลาสติกขนาด 3.1 ลิตร 2. สว่านไฟฟ้า 3. เทปขุ่น 4. น้ำเปล่า 5. สีผสมอาหารค่ะ วิธีการทดลองที่ 1 โดยการปิดฝาขวดน้ำ 1. นำสว่านเจาะขวดน้ำพลาสติกจำนวน 4 รู โดยห่างจากก้นขวด 5 เซนติเมตร และรูแต่ละรูห่างกัน 5 เซนติเมตร 2. นำเทปขุ่นมาแปะปิดทั้ง 4 รูให้สนิท 3. ใส่สีผสมอาหารและน้ำลงไปในขวดพลาสติกจนเต็ม จากนั้นก็แกะเทปขุ่นออก สังเกตและบันทึกผลการทดลองค่ะ วิธีการทดลองที่ 2 โดยการเปิดฝาขวดน้ำ เราจะทำตามของขั้นตอนวิธีการทดลองที่ 1 แต่เพียงแค่เปิดฝาขวดน้ำเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นสังเกตและบันทึกผลการทดลองค่ะ
ผลการทดลอง จากการทดลองที่ 1 แบบปิดฝาขวด พบว่าระยะการไหลของน้ำรูที่ 1 วัดระยะได้ 0 เซนติเมตร ระยะการไหลของน้ำรูที่ 2 วัดระยะได้ 17 เซนติเมตร ระยะการไหลของน้ำรูที่ 3 วัดระยะได้ 28 เซนติเมตร และระยะการไหลของน้ำรูที่ 4 วัดระยะได้ 37 เซนติเมตรครับ และจากการทดลองที่ 2 แบบเปิดฝาขวด พบว่าระยะการไหลของน้ำรูที่ 1 วัดระยะได้ 22 เซนติเมตร ระยะการไหลของน้ำรูที่ 2 วัดระยะได้ 32 เซนติเมตร ระยะการไหลของน้ำรูที่ 3 วัดระยะได้ 40 เซนติเมตร และระยะการไหลของน้ำรูที่ 4 วัดระยะได้ 46 เซนติเมตรครับ
สรุปและอภิปรายผลการทดลอง จากการทดลองที่ 1 และ 2 พบว่ารูที่ 4 มีระยะทางไหลของน้ำมากที่สุด ที่เป็นเช่นนั้น เพราะว่ารูที่ 4 อยู่บริเวณด้านล่างสุด ส่งผลทำให้น้ำหนักหรือความดันของของเหลวมากที่สุด ตัวอย่างเช่น ในขณะที่เราดำน้ำลึกลงไป เรารู้สึกอึดอัด นั่นก็เพราะว่าน้ำมีความดันของของเหลวมาก จึงทำให้เรารู้สึกอึดอัด ดังนั้นน้ำจึงไหลออกจากรูที่ 4 มีระยะทางไกลกว่ารูอื่นๆ นั่นเอง
พวกเราขอขอบคุณค่ะ